สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้ผมแอดมินพี่แจ๊คก็ได้รับหน้าที่ให้มา present นะฮะเตาอบตัวใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเตาอบ 60 ลิตรนะครับของ House worth นะครับตัวนี้เนาะก็จะดีไซน์ออกมาเรียบหรูหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับแม่บ้านที่อบคุกกี้หรือว่าอบขนมที่ใช้ในบ้านนะฮะตัวนี้ความจุของเขาจะ 60 ลิตรนะกินไฟอยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับ กระจกจะเป็นแบบกระจก 2 ชั้นนะฮะ ด้านหน้า 1 ชั้น ด้านหลัง 1 ชั้นเนาะ ของที่แถมมาก็จะเป็นถาดแบบนี้นะครับนะฮะ แล้วก็จะมีตะแกรงแถมให้ 2 ชิ้นนะ แล้วก็จะมีถาดสำหรับอบขนมให้ 1 ชิ้นนะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น 3 ชิ้นนะครับที่อยู่ข้างในเนาะ แล้วก็จะมีตัวสำหรับจับถาดอยู่ข้างในอีก 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแถมแบบนี้นะที่แถมมาในชุดนะครับนะด้านในก็จะเป็นเห็นไหมครับว่าด้านในก็จะมีฮีตเตอร์ด้านบนและด้านล่างนะครับสำหรับทำความร้อนหรือว่าทำอุณหภูมิเนาะตัวนี้จะมีพัดลมแถมให้ด้วยนะครับนะฮะก็จะมีระบบพัดลมด้วยนะครับนะเรามาดูกันสำหรับฟังก์ชันเนาะว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับฮีตเตอร์ด้านบนนะครับ นะตัวนี้พิเศษอยู่อีกอย่างหนึงก็คือว่าสามารถปรับฮีตเตอร์ด้านบนและล่างไม่ต้องเท่ากันก็ได้ สมมุติเราตั้งไว้ล่าง100องศาบน200องศาเราก็สามารถทำได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะฮะ แล้วมีโปรแกรมหมักด้วยนะ ตัวนี้มีโปรแกรมหมักแป้งนะครับนะฮะสามารถเปิดมาที่ปุ่มหมักแป้งได้เลยนะ แป้งที่รออบเนาะมันจะฟูขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหมครับ มีไฟบนไฟล่างนะฮะและไฟบนไฟล่างพร้อมกัน และก็มีพัดลมด้วยเห็นไหมครับ ก็จะมีฟังก์ชันแถมเข้ามาเนาะนะครับ ส่วนปุ่มตั้งเวลาเราก็จะมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามารถตั้งได้ถึง 60 นาทีแบบนี้ เห็นไหมครับ นะฮะ เนาะก็รูปร่างก็สวยงามนะฮะดูทันสมัยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาทางเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นของเราได้นะฮะหรือว่าโทรสอบถามเข้ามาทาง 0864298698 นะครับวันนี้พี่แจ็คก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ